เปิดรายได้สุดว้าว เก๋ไก๋สไลเดอร์ ยูทูบเบอร์ชื่อดังปีหนึ่งรับหลายสิบล้าน โดยเก๋ไก๋สไลเดอร์ยูทูบเบอร์ดังที่เพิ่งเปิดตัวคบแน็กชาลี ได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ถึงรายได้จากการทำยูทูบของตัวเอง โดยย้อนเส้นทางการเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์ตั้งแต่อายุ 20 ตั้งแต่ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ปี 2 โดยมี บี้เดอะสกาเป็นต้นแบบเริ่มจาก cover เพลงลงช่อง YouTube ก่อนจะเริ่มเป็นที่รู้จักจากการปลดหนี้ให้คุณแม่เมื่อปี 2558 และเริ่มทำคลิปลงช่อง YouTube เบอร์ตัวเอง เป็นที่ติดตามในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น เก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐิชานามวงศ์เคยเปิดใจในรายการคุยกับอุ๋ยเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมารายได้ที่เคยพุ่งไปสูงสุดปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ เจ้าตัวตอบว่า 50 ล้านที่เป็นรายได้ แต่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายและยังไม่รวมหารปีต่อไปก็ 50 ล้านไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดด คนอาจจะมองว่า 50 ล้านก็พอแล้ว แต่เราต้องมีเป้าหมายปีต่อไป เราต้องมีความหวังต้องได้มากกว่าเดิม คลิปที่ทำให้เก๋ไก๋เป็นที่รู้จักมากขึ้นคือคลิปเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยการนำเงิน 1 ล้านบาท ใส่ในกระติบข้าวเหนียวนำไปให้คุณแม่ จนมีชาวเน็ตแห่แชร์ในโลกออนไลน์ ชื่นชมความเก่งและกตัญญู ทำให้มีงานเข้ามาทั้งรีวิวรายการและการทำคลิปลง YouTube กระทั่งเก๋ไก๋ขึ้นแท่นเบอร์ต้นของ YouTube เบอร์ที่มียอดผู้ติดตามทะลุ 16.5 ล้านแล้ว นอกจากนี้เก๋ไก๋ยังทำธุรกิจอีกหลายอย่าง ขายครีมบำรุงผิวสินค้าเครื่องสำอาง ธุรกิจประกอบกิจการให้บริการถ่ายทำและรับจ้างทำวิดีโอเผยแพร่ ถ่ายทำโฆษณาสินค้า ธุรกิจด้านกิจกรรมด้านความบันเทิง ด้วย